วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 เวลา 10:30 น.นายวิจิตร กิจวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ แปลงนายณรงค์ บวชสันเทีย บ้านคอกวัว หมู่ที่ 6 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนางสาวพุทธิมาน เชียนพิมาย พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา นายสุพจน์แสนมี นายอำเภอเมืองนครราชสีมา นายศักดิ์ชัย ชาติพุทธา กำนันตำบลหนองกระทุ่ม นางสุทิน ชาติพุทธา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่ม นายจารุเศรษฐ์พิมพบุตร พัฒนาการอำเภอเมืองนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา นักวิชาการพัฒนาชุมชน นักเรียนนักศึกษาร่วมกิจกรรมกว่า 110 คน โครงการโคกหนองนาอารยเกษตร จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีชีวิต สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และภูมิสังคม อีกทั้งเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยโคกหนองนาอารยเกษตรให้เป็นที่ประจักษ์ ในโครงการมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ 1. พิธีเปิดป้ายโครงการ ประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และการปลูกต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำพระองค์ รัชกาลที่ 10 2. การมอบพันธุ์กล้าไม้ พันธุ์ผักและเมล็ดพันธุ์จำนวน 1,073 ต้น ให้แก่ส่วนราชการ กลุ่มองค์กร เครือข่าย และประชาชนที่มาร่วมงานได้นำไปเพาะปลูก สร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป 3. การจัดนิทรรศการแสดงผลความสำเร็จการพัฒนาพื้นที่ โคกหนองนาอารยเกษตรของอำเภอปากช่อง อำเภอเสิงสาง อำเภอโนนสูง อำเภอบัวลาย อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอชุมพวง ที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่น ในด้านต่างๆ 4. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาอารยเกษตร โดยการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ด้วยพืช5ระดับ 5. เวทีเสวนา ถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยนายสุวัฒนชัย จำปามูล ประธานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา และนายณรงค์ บวชสันเทีย เจ้าของแปลงโคกหนองนาอารยเกษตร ดำเนินเวที โดยนางจำเรียงมณีพินิจ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา 6. กิจกรรมเยี่ยมชมฐานเรียนรู้ ได้แก่ ฐานโรงอบสมุนไพร ฐานการทำนาข้าว ฐานการเลี้ยงปลาในนาข้าว ฐานไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง ฐานการทำปุ๋ยหมัก ฐานเรียนรู้โคก หนองนากีฬา ดนตรี วิถีชุมชน และ 7. กิจกรรมตลาดชุมชน จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และผลิตภัณฑ์จากแปลงโคกหนองนา จากความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนของจังหวัดนครราชสีมานั้น จะเป็นการมุ่งสู่เป้าหมายที่จะทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำ และยังช่วยสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นภายในชุมชนอย่างยั่งยืน